มูลจีวเดียน้ำตาลไอ้ไตไอ้กับทรัพยากร เริ่มจะเพาะไตเพาะนอแล้วคือเพิ่นแต่ว่าอย่างอื่นนะสร้างรายได้ไปอย่างอื่นนะ
แต่ตอนนี้คนเขา เห็นเป็นรูปแบบแล้วไงเขาเห็นว่าเออเขาอยากได้แบบนี้อย่างนี้
เออเออเออ อืม
แล้วก็สร้างเอาไว้ถ้าสมมติว่าจังหวัดสุรินทร์ของเรามีน่ะคือคนจะเข้ามาแล้วมันเหมือนเป็นมันเป็นไฮไลท์แบบ
อืม อืม
หนึ่งเลยนะอากาศเนาะที่เขาเข้ามาคุยกันหนึ่งอากาศสองมันแบบมันอากาศมันดีมันดีมากเลยอะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ลุงถนอม ไปถ่ายรูปลุงถนอมแบบนะ คนบ้า
อากาศดีมากอากาศดีมากคือ
ใช่มันร่มรื่นมันร่มรื่น
อันนี้ก็คือลุงถนอมนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาตาลโตนดถนอมภูเงิน นะคะหมู่2ตำบล ถ้ำรงนะคะบัวลานจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เพชรบุรีโอ้โหเนื้อที่ประมาณ10ไร่ต้นตาล450ต้นถือเป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาตาลโตนดของจังหวัดเพชรบุรีที่มีกระบวนการเก็บเอาน้ำตาลและลูกตาลมาแปรรูปเป็นภูมิปัญญาของคนเพชรบุรีดั้งเดิมโดยแท้จริงโอ้โหสุดยอดมากเลย
สงสารนะทุกคนเราว่าคือระบบบนที่